สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดีมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้นะคะพวกเราจะแปลงร่างเป็นตัววิเศษ
แปลงร่างเป็นตัววิเศษเหรอตัวอะไรตัววิเศษเนี่ย
ตัวโดเรมอน
โดเรมอนเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหทั้งสามคนนี้วันนี้จะมาเพนท์หน้าเป็นโดเรมอนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าโดเรมอนตัวไหนเนี่ยจะออกมาสวยกว่ากันโอเคปะ
โอเค มาเลย
พี่ดีมเริ่มตรงไหนดีครับ
เอาตาก่อนดีกว่า
เอาตาก่อนเหมือนกันนะอันนี้พี่พึ่งนะครับกำลังวาดตาฝั่งที่สองแล้วตัวนี้ไม่น่าจะทำยากนะ
สำหรับหนูก็ยากทุกตัวแหละค่ะ
โอ้โหยากทุกตัวเฮ้ยแต่ของพี่ไอ้เป็นสีดำนะ
ตัดเส้นก่อน
ตัดเส้นก่อน
ใช่
นี่นะครับเรามีแบบด้วยโหมีคนเอาแบบมาให้ด้วยอะ
ชุดหนูเอง
ชุดของซิวเองเหรอ
ใช่
เขียนว่าโดเรมอนด้วยโอ้โห ส่วนของพี่ดีมนะครับกำลังทำแก้มมันอยู่นะแก้มมันต้องเป็นสีขาว
ใช่แล้วค่ะ
นี่ของพี่พึ่งนะครับก็ลงสีสีของโดเรมอนเขาจะเป็นสีฟ้าๆนะตอนนี้นะครับพี่ไอก็ระบายสีตาแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ย
อันนี้พี่ไอซ์หรือหมีแพนด้าคะเนี่ย
พี่ไอซ์หรือหมีแพนด้า พี่ไอซ์ไม่ค่อยได้นอนเหรอช่วงนี้
ใช่ตาดำไปหน่อย
นี่โอ้โห ระหว่างนี้เราจะให้พี่ดีมร้องเพลงโดเรมอนนะครับให้น้องๆฟัง
เป็นกระกงกระกิ้งกระกง กระกงกระกิ้งกระกงทำไมดิมร้องไม่เหมือน
น้องดีมไปฟังภาคไหนมาเนี่ยกิ้งกองกิ้งกองเนี่ย
กง เอ๊ะเป็น กง
เราต้องทำหน้าขาวก่อน
ใช้แป้งก็ได้นะความจริง
โอ้หนูก็ว่างั้นแหละไม่ต้องมานั่งอย่างเงี้ยโปะปุ๊บขาวเลย
ทำไมเพิ่งต้องมองดีอ่ะอย่าหันเอออย่าหันหน้ามองกันเดี๋ยวก็ตกใจหรอก
แต่ละมองของแต่ละคนทำไมหน้าไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
นี่ก็เริ่มคนละที่กันนะครับแล้วก็พี่ดีมนี่โอ้ระบายจมูกแล้วจมูกเขาต้องเป็นสีนี้เลยสีแดง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะครับพี่พึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสีฟ้า
สีฟ้าเสร็จแล้วค่ะ
เหลือแค่สีขาวแล้วก็ปากแล้วก็จมูก ไปมองเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็ตกใจ น่ากลัวรีบๆแต่งให้เสร็จเดี๋ยวเป็นโดเรมอนที่น่ารักสักทีเถอะ นี่ของพี่ไอนะครับพี่ไอทำปากแล้ว
ใช่ค่ะของพี่ไอเป็นแบบโดเรมอนปากยิ้มยิ้มแฉ่งนะคะ
ปากยิ้มตัวที่อ้าปากนะครับ ตอนนี้พี่พึ่งนะครับก็ปากกับจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ของพี่ดิมเหมือนแว่นเลยอ่ะ เพลงร้องเพลงได้
ใช่
พึ่งต้องไปหัด
อังอังอัง
เออได้แค่นี้เหรอ
พี่ได้กว่านี้ไหม
นี่นะครับพี่ดิมมีหน้าผากสีน้ำเงินแล้วเฮ้ยพอมีสีน้ำเงินขึ้นมาแล้วสวยเลยนะ
เหมือนไหม
เออดีขึ้นเยอะเลย
รอหนูก่อน
ก็ไอมีปากหลายสีอ่ะ
นี่นะครับพี่พึ่งกำลังตัดเส้นหน้ามาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ของพี่ดีมนะครับอุ้ย
เริ่มเหมือนไหม
เริ่มคล้ายแล้วจากที่คล้ายลิงเมื่อกี้ มาดูพี่พึ่งนะครับพี่พึ่งกำลังตัดเส้นที่ลูกตาอยู่ ใกล้แล้ว
ฉันหิวดาโรยากิเอ้ยโดโรยากิจังเลย
เดี๋ยวซื้อให้กิน
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้เป็นมุกนะพูดผิดจริงๆลืม
อ๋อ โดเรมอนอยู่ที่เมืองไทยโดริยากิไม่ค่อยมีกินขนมครกไปก่อนได้ไหม
ขนมครกเหรอ
ขนมครกเจ๊แขก
โอ้ดีเลยฉันขอใส่ฝอยทองนะ
อยากกินไหม
อยากกิน
อยากกินก็ไปซื้อดิเดี๋ยวพาไป หน้าตอนเนี้ย
<laughs> ไม่ได้หน้านี้ไม่ได้
เส้นอะไรอ่ะ
เส้นขอบตาไงพี่นัท
ไม่ใช่เส้นข้างล่างเส้นเดียวเนี่ยดีมดูดิ มันคือเส้นอะไร
ตรงนี้เหรอ
เส้นปากไง
เส้นปากออกปากมันจะมีโค้ง
ใช่
ๆนี่ปากพี่ดีมนะครับ ของพี่ไอนี่เดินทางมาถึงหนวดแล้วนะ
เดี๋ยวเราค่อยไปเติมกรอบหน้า
นี่ เฮ้ยมีหนวดแล้ว โดเรมอนของแท้ต้องมีหนวดสามเส้นนะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีสี่เส้นไม่ไม่ใช่
อันนั้นแมว
หรอ
ใช่อันนี้เป็นหุ่นยนต์
นี่พี่ดีมก็เติมหนวดแล้วนะครับโอ้โหของพี่ดีมนี่สีสดมากของพี่ไอนี่มันจะจางๆหน่อย
สี ของพี่ไอซ์สีพาสเทล
อืม แล้วก็พี่พึ่งนะครับ พี่พึ่งพี่พึ่งมาระบายสีข้างในนะ
ใช่
หน้าเขาต้องเป็นสีขาวถามแฟนพันธุ์แท้โดเรมอนดีกว่าโดเรมอนนี่เขาเป็นแมวหรือว่าเป็นอะไร
เขาเป็นแมว
ใช่เหรอ
เขาเป็นหุ่นยนต์
เป็น
เออ
หุ่นยนต์ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
แมว
เห็นป่ะไอเขาก็ดูนะเห็นไหม
เป็นแมว
นี่ โหจะเสร็จแล้วนะครับ ของพี่ไอก็ทาสีฟ้าข้างบนแล้วนะครับ มิว นี่โอ้โหของพี่ไอใกล้ละ เวลาดีมเวลาเวลาดีมเพ้นอะดีมจะ ชอบเหลือขอบไว้นิดนึงอะ
แล้วขอบตรงไหนอะ
สีพื้นอะเนี่ยตรงระหว่างหน้ากับระหว่างหน้ากับผมอะ
อ๋อ
นะมันก็จะแบบเหมือนใส่หน้ากากอะ
ใช่
ดูพึ่งนี่เขาถมเต็มที่เลย
โอ้โห สุดยอด
ถมไปยันผมอะ
เดี๋ยวไปสัก
สวยเวลาแต่งนะครับแต่ลำบากเวลาล้าง
ใช่ ถึงผมเลยนะคะ
อืมอันนี้ของพี่ดีมนะครับเป็นไงเสร็จแล้วเหรอ
ขอเติมลิ้นอีกหน่อย
ต้องมีลิ้นด้วยนะครับ นี่มีลิ้นออกมาลิ้นออกมาข้างๆเหรอ
ใช่
แลบลิ้นข้างเดียว
อืม ลิ้นก็ต้องมีข้างเดียวสิพึ่ง
แบบแลบลิ้นข้างไง
<laughs> ตอนนี้นะครับเขาเสร็จกันหมดแล้วนะ
เสร็จแล้วนี่ไง
พี่ดีมเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาดูนะครับตอนนี้ก็เพนหน้ากันเรียบร้อยหมดแล้วนะทั้งสามคนเดี๋ยวเรามาดูทีละคนเลยนะนี่นะครับของพี่พึ่ง แล้วก็นี่โดเรมอนพี่ดีมนะครับ แล้วก็โดเรมอนพี่ไอซ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะให้คอมเมนต์กันนะเออว่าของใครเป็นยังไงบ้าง
Okay.
ของพี่พึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างพี่ดีม
เป็นโดเรมอนหน้ายิ้ม
เป็นโดเรมอนหน้ายิ้ม
อืม
สวยไหม
ก็ได้อยู่นะ
ก็พอได้อยู่นะ
อืม
เออ อ่ะพี่ไอ้คอมเมนต์ถึงพี่พึ่งที
หนูว่าของพึ่งอะเหมือน
ของพึ่งเหมือนเหรอ
โอ้หนูว่าเหมือน
เออของพึ่งมีอันนี้ด้วยอ่ะมีแบบ
มีมีแบบ
นูนๆของมันอ่ะเออ
เออ รอยยิ้มอ่ะ
อ๋อ
ใช
เออเพิ่งสังเกต่ว่าของพึ่งมี
<laughs> เขินเลยเหรอ
เขินเลย
ดิมดิมวาดไม่ทันอ่ะ
อืม
ไม่ได้มองของเขาเลยว่าเขาวาดยังไง
ห้ามห้ามแก้แล้วต่อไปมาดูของพี่ดีมบ้าง เป็นไงบ้างพึ่ง
ของพี่ดินน่ารักเพราะว่าแลบลิ้น
อืม
แลบลิ้นข้างๆเอ๊ะ
แลบลิ้นข้างๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เป็นไงบ้าง
แต่จริงๆของไอก็เหมือนนะแต่ว่าสีซีดไปนิดนึง
อืม
ของพี่ไอซ์สีซีดไปนิดนึง
ใช่
หนูอยากได้เป็นสีพาสเทลอ่ะ
เนี่ยเขามีปากแล้วก็มีลิ้นด้วยใช่
เออไล่ เออมีปากแล้วก็มีลิ้น
อ๋อข้างล่างเป็นลิ้นเหรอ
ใช่
นี่ไหนดูของพี่ดีมนะครับนี่ของพี่ดีมนะครับเป็นยิ้มมีแลบลิ้นข้างๆ
ใช่ ของพี่ดีมเป็นโดเรมอนขี้เล่น
ของพี่ไอซ์เป็นโดเรมอนซักบ่อย
ยิ้มแฉ่ง
ยิ้มแฉ่ง
โอ้ยสีซีดไงสีตก
อ๋อซักบ่อยโอ้โหพี่นัทคิดได้ไงเนี่ย
ๆมา
คลิปนี้นะคะพวกเราสามคนก็มาเพนหน้าเป็นโดเรมอนให้น้องๆดูแล้ว
เดี๋ยวโดเรมอนเนี่ยเขาต้องไปทำภารกิจอีกนะ
อ๋อใช
ทำไม่อ่ะ
พี่มีภารกิจให้เดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไปเลยมีภารกิจ
ใช่
ได้เลย
ของโดเรมอนเพราะว่าโดเรมอนตัวจริงเนี่ยเขาต้องมีอะไร
กระเป๋าวิเศษ
เออในกระเป๋าวิเศษเขาต้องมีของวิเศษด้วย
ใช
ใช
เดี๋ยว่พี่จะให้เด็กๆตัดสินว่าโดเรมอนโดเรมอนตัวไหนเนี่ยเป็นโดเรมอนตัวจริงต้องมีของวิเศษที่แบบสุดยอดอ่ะ
่ อืม
โอเค
คลิปนี้นะคะพวกเราสามคนนะคะก็มาเพนหน้าเป็นโดเรมอนแล้วนะถ้าน้องคนไหนนะคะชอบคลิปที่พวกเราเพนหน้านะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะแล้ววันนี้ค่ะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ขอไปทำภารกิจให้ของขวัญก่อนนะ